โดนอะไรอีกแล้วโดนอีกแล้วครับ อะไรโดนอะไร ดีบีต้าสีแดงเอาอีกแล้ว มีน้ำหนักอยู่ครับมีน้ำหนักอยู่ เนี่ย อันนี้ขาวน้อยครับเจ้าขาวน้อย โดนอีกแล้ว อ๋อ อ๋อ โอ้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  นี่ครับ ขาวไซโล